เฮ้อ่าโอเค <coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมก็คลิปในวันนี้เป็นคลิป พี วี พี นะครับ พี วี พี ที่ เจอคนเวล ยี่สิบ มากกว่าผมหนึ่งเวล แถมแม่งอัตราชนะเยอะกว่าผมอีก หมอนี่ครับ ซึ่งการต่อสู้ผมโชว์ให้แค่การต่อสู้เดียว แต่ว่าถึงจะอยู่ที่ สิบสี่ นาทีก็จริงแต่ผมจะไม่ replay เร็วนะ ถ้า replay เร็วมันก็จบเร็วนะครับ แล้วก็ขออภัยสำหรับ stream ของผมเมื่อ สามเมื่อวันก่อนหรือสามวันก่อนสี่วันก่อนนี่แหละ เพราะว่าผมมีปัญหากับการอัดคลิปคือว่าสัญญาณเน็ตของผมเนี่ย มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่หรือว่าเอาสั้นๆเลยนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมเหมาะสำหรับการอัดคลิปซะมากกว่าสำหรับการ stream นะผมต้องใช้ Wi-Fi ซึ่งบ้านผมติด Wi-Fi ไม่ได้ บ้านผมเนี่ยไม่อยู่ในเมืองครับ มันอยู่กลางทุ่งนาเออ ติดไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ถ้าติดได้ป่านนี้ผมอาจจะ stream สักวันละสามครั้งสามครั้งได้มั้ง <laughs> โอเค <coughs> เพื่อไม่ให้การเสียเวลามารับชมเลยครับ มันจะ bug ครับเห็นไหม มันจะมันจะไม่ขึ้น มันจะไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น แต่ว่าผมเพิ่งชนะนะเนี่ย ก็เห็นว่าเห็นว่าชื่อ clan เห็นแล้วเหมือนจะเป็น clan ดังใช่ไหมไม่ใช่ เป็น clan แบบที่ประมาณสองร้อยกว่า ก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่หรอกโอเค
Okay.
มารับชมกันเลยนะครับ โอเค คือตัวจะสงสัยเห็นผมชนะคนไทยเวลยี่สิบก็ไม่แปลกใจ โอเคลุยกันเลย Let's go เอาละก็ <coughs> map ในวันนี้ก็คือข้ามถนน ก็ใช่ไงถ้าข้ามถนน ก็ข้ามไปอีกฝั่งเพื่อกำจัดศัตรูไงล่ะ และศัตรูแล้วก็การต่อสู้เป็น map ที่แคบใช่ไหมอะ map ที่แคบส่วนมากจะต้องมีพวก หน่วยระยะไกลใช่ไหมล่ะ แต่อย่ากองกันมากเกินไปนะ เดี๋ยวเจอรัศมีระเบิดเหมือน ถ้าเจอทอร์เรนเนี่ยก็เจอรัศมีระเบิดนี่แหละ เอ่อแป๊บหนึ่ง ไอ้มั้งโอเค ผมต้องรีสองแล้วก็ผมห้าม ห้ามรีเร็วเกินไป ถ้ารีเร็วเกินไปเนี่ย สายอัดมันจะหลุดโดยบังเอิญมั่งได้มั้ง เก็บไว้ก่อนเหมือนเดิมนะครับ ก็เก็บให้เร็วที่สุดละไอ้หมอนี่เวลยี่สิบ ต้องอย่าพลาด ถ้าพลาดตอนนั้นยังไงพลาดไปแล้วล่ะ โอ้โหเก็บบังโอ้บังเกอร์สองบังเกอร์ต้นเกมเลย ฉลาดมาก ฉลาดจริง ๆ นะ ฉลาดฉลาด กะไม่ให้ผมสอนแนมหรือไงวะ เก็บไหม สวยแบบงดงามจริงๆ โอเค คุณยังก็ไปไปตามแผนผมคือ สอดแนมเก็บทรัพยากรแล้วก็คอรอขึ้นชั้นสามแล้วผมขึ้นชั้นสองเสร็จก่อนค่อยขึ้น สู่การขึ้นชั้นสองโอเคไม่ไม่มีอะไรแปลกๆหรอก ฐาน เข้าป่าข้อดีของแบบนี้คือถ้าคุณเอาทหารเข้าป่าแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยนะ คุณก็ได้เปรียบตรงที่ว่าสามารถสอดแนมศัตรูสามารถเห็นฐานศัตรูได้อย่าง เฉียวเฉียดก็ว่าได้แบบโอ้โหแจ่มแจ้งเหลือเกิน แล้วก็แนะนำครับหอสไนนะไม่จำเป็นต้องสร้างสองหอก็ได้นะสร้างแค่หอเดียวเพื่อกันสองทางส่วนตรงนี้ก็เอารถลาดตระเวน กันก็ได้นะ เพราะว่ามันแคบไงล่ะเอารถลาดตระเวนก็กันก็ได้ลาดตระเวนแค่คันนี้คันเดียวโอเค แค่นี้ <laughs> มันแคบนะครับท่านผู้ชมแค่รถลาดตระเวนคันเดียวก็กันได้แล้วล่ะเชื่อไหม ก็ยังไงก็ได้ถ้าเป็น Fortress ก็ฐานราบหลายนายนะครับ เพราะว่าผมเอารถลาดตระเวนสอดแนมศัตรูเพื่อมันจะเอา rush ผมอาคาร rush เนี่ยตัวดีเลย อ่าสมัยก่อนพอขึ้นชั้นสามต่อได้เลย อ๋อรถลาดตระเวน สอดแนมศัตรูบางคนนะ บางคนเนี่ยไม่เน้นแต่หน่วยเน้นขึ้นชั้นสามเหมือนผมสินะจัดไป ศัตรูถ้าแบบนี้นะคุณจะเห็นว่า rush มัน rush มันได้เลยแต่หาอย่าลืมครับบังเกอร์ตรงนี้เมื่อศัตรูเห็นอีกอย่างครับมันมีโรงผาจุดโจมแล้วด้วยซึ่งมันยากที่จะ rush ละเวลต่ำเนี่ย rush ได้แต่เวลสูงนะอย่าหวังครับ Fortress แค่คันนี้ก็สามารถกำจัดทหารราบคุณได้หลายนายก็ว่าก็ว่าได้ นี่แค่เรือลาดตระเวนคันเดียวก็สามารถปราบทหารราบได้หลายนายนะอย่าดูถูก ดี อืม สอดแนมไม่ได้หรอกแล้วไงหอสอดแนมก็บางครั้งหอสอดแนมก็ยิงถึงแต่ผมว่าไม่อยากให้มันมาสอดแนมก็ยังดีกว่าไม่ให้สอดแนมนะ ดูมันจะเอา Hammer อ้าวใน Fortress มันโอเคนั่นไง Fortress มัน Fortress เนาะ ปืนกล Fortress เบากว่าลัดรถลาดตระเวนและถึกกว่าและมีอาวุธเยอะเยอะกว่าสามารถตรวจจับการระเบิดแต่รถลาดตระเวนนะเร็วหลอยได้มันเป็นสายสอดแนมได้ดีนะต้นต้นเกมนะหลังๆเกมก็อย่าหวัง ตัวอะไรเอ่ยโอ้ ซูช ทอร์เรนรถยิงจรวดในนามว่ารถยิงจรวดผมเอา jungle กับแมมมอฟแมนมอฟแมนมอฟตัวดีของสนามรบเลยก็ว่าได้ โอเค ซึ่งการบุกของผมนะผมจะไม่แบบบุกทะลวงนะผมจะตั้งรับเหมือนที่หลายๆคลิปที่แล้วนะเราควรตั้งรับก่อนจะบุกนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่แบบเห็นศัตรูไม่มีอะไรบุกทันทีอย่าเลยอันนั้นเป็นความคิดที่แย่ครับ คือตั้งรับตรงนี้ก่อนค่อยบุกศัตรูตรงนี้แหละ แมปมันใกล้ใช่ไหมอ่ะอีกอย่างครับ ฐานศัตรูมาอยู่ใกล้ฐานกันแบบนี้ซึ่งคุณใช้แมมมอฟเลยถ้าเป็นแมปแคบๆแบบนี้แหละแมมมอฟเป็นตัวหลอยที่ดีมากเลยอย่างน้อยยังยังไงก็ทำถ้าทำลายศัตรูไม่ได้อย่างน้อยสร้างความเสียหายมันก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรมัน ทางการยิงเพื่อให้ศัตรูออกมา เพราะฐานราบของฝ่ายฝ่ายทหารของฝ่ายสหพันธ์ส่วนใหญ่จะต้องเป็นฝ่ายตั้งรับอามันมี Torrent มาแล้วล่ะหนึ่งคัน หนึ่งคันก็อย่าคิดว่าไม่กากนะครับหนึ่งคันก็ต้องระแวงนะ เพราะ Torrent นะหารู้ไหมว่าอะไรยังไงครับ อีกอย่างนะ ถ้าจะสอดแนมไกลกว่านี้ แนะนำให้เอา รถรถต่อต้านอากาศยานมาด้วยเพราะรถต่อต้านอากาศยานนี่มีระยะการมองเห็นเยอะกว่า jungle นะ เชื่อผมเถอะไม่เชื่อก็ไปหาดูได้เลย นะ Torrent ถ้าถ้ายิงไม่ถึงก็จริงแต่ แต่ว่า ระยะความแสงวงกว้าง เออ มันยิงกระจาย ก็ใช้ไม่ก็ใช้แมมมอฟต่อก่อนจังหวะนี้ แมมมอฟน่ะมันมี การยิงช่วงยิงที่เหนือกว่า ได้ยอดเยี่ยมก็ว่าได้ โอเค อืออ่าสังเกตได้ว่าศัตรูมัน boost ระยะการมองเห็นครับ เพราะว่าซูดเนี่ย เพราะซูดบ้านไหนว่าจะเร็วขนาดนั้น มัน boost ทองระยะการมองเห็นครับ เชื่อผม และอีกอย่างครับเมื่อ jungle คุณเข้าที่ใช่ไหมอย่าลืมลุมยิงครับ ห้ามให้ jungle ยิงทีละหน่วยทีละหน่วย ให้เราแบบลุมยิงต่อหนึ่งหนึ่งหน่วยต่อหนึ่งหน่วย เพราะซูดเนี่ยมันยิง damage แรงก็จริงแต่มันยิงช้า หันช้าด้วย โอ้ดิ shit จริงๆ ระยะการต่อสู้นะเราต้องอ้อมศัตรูนะไม่ใช่อยู่ที่เดียวกองกองแบบนี้ คืออย่างเช่น คุณตั้งรับตรงนี้แต่อยู่เป็นกองไม่ใช่ต้องอ้อมแบบต้องกระจายเป็นวงล้อม ต้องล้อมวงล้อมฐานศัตรูถึงจะโอเค หืม แมมมอฟโอ้ตาย boost ทองเพื่อเพิ่มช่วงยิง boost ทองทั่วไป ให้ยิงแรงแล้วก็ เพิ่มช่วงยิงเอออย่างนี้ <laughs> เอาละ แล้วก็มาดูต่อครับท่านผู้ชมศัตรูนี่แหละคือการกดดันที่แท้จริงนะครับ คือเราควรตั้งรับผมบอกหลายคลิปแล้วนะ ผมบอกแล้วนะแต่ แต่ผมแค่สอนรู้ว่าวิธีต่อกรหรือวิธีแก้พวก Torrent ยิงสวนกลับยังไงคือ ให้เราลุมยิงครับ คือมีแมมมอสสองคันมันมีแค่คันเดียวเราจะยังไงก่อน ไม่ใช่ให้แมมมอสเรายิงมั่วนะครับท่านผู้ชม ให้ยิงกระจายเลยเอ้ยให้ยิงลุมยิงทีละหนึ่งหน่วยครับ คือห้ามยิงมั่ว ห้ามยิงมั่วเด็ดขาดต่อต้านเน้นลุมครับ เชื่อผมเถอะ ไม่เชื่อก็ไปหาดูเอง และศัตรูที่จะอ้อมมาทางนี้แต่เสียใจด้วยผมมีหน่วยทหารคอยตั้งนี่ครับ ให้ลุมยิงทีละหน่วย จะเห็นว่า jungle ลุมยิงแค่จังซูดซูดแค่คันเดียว <laughs> เรียกซูดว่า jungle เฉยเลยเฮ้ย อ่า อ่า เห็นว่าซูดเห็นว่ามันได้เปรียบผมใช่ไหมแต่อย่าดูถูก อย่าเพิ่งดูถูก อย่าเพิ่งดูถูก เราควรจะลุมยิง แล้วควรกำจัดหน่วยที่มันสร้างความเสียหายวงกว้างซะก่อน โอเค แล้วมันแตกไหมสวยแตกแบบงดงามจริงๆจัดไปครับท่านผู้ชม อือฮึ ผมแล้วก็ผมบูตต่อต้านอากาศยานเพื่อเพิ่มช่วงและการมองเห็นเพราะว่ากูรู้ยิงอากาศหน่วยยิงอากาศเนี่ยบูททองป้องกันทางอากาศเพิ่มช่วงยิงและเพิ่ม what the fuck แม่งไกลเกินแตกไหมแตกไหม มันก็ถึกน่าดูนะทอเลนนี่ ถึกจริงๆ ถอยเลย โอ้ยเกือบแตกนะเกือบแตกเกือบแตกสหายนะเกือบโอ้โหมันเร็วนะเห็นไหมสังเกตมันเร็วนี่แหละอ้าวอยู่เฉยๆ แตก โอเค ก็ยิงต่อๆนะครับยิงต่อไปเรื่อยๆนะกดดันมันเรื่อยๆจนกว่ามันจะยอมแพ้ถ้าไม่ยอมก็ คอยดูเออถ้าไม่ยอมก็เรื่อยๆนั่นแหละเรื่อยๆนั่นแหละ และเมื่อไม่เห็นกองทัพมันจะไม่ให้เรากดดันยิงไปเรื่อยๆนะ แต่อย่ากาดตกคืออย่าพลาดเด็ดขาดนะถ้าคุณแค่พลาดอย่างเช่นถ้าคุณพลาดย้ายกองทหารแบบ จะว่าไงดีย้ายไปผิดที่ ย้ายไปผิดที่ไม่ก็ย้ายแล้วไม่ตั้งป้อมมาอยู่นี้นี่แหละคือสิ่งที่พลาดเจอบ่อยในเกม Art of War ในเกมฝ่ายต่อต้านนะ คือย้ายแล้ว jungle ไม่ตั้งป้อมนี่แหละเสียข้อเสียและศัตรูมัน มีการสร้างรถสร้างเกราะด้วย นี่แหละ เมื่อผมไอ้อย่างครับเมื่อเห็นศัตรูเนี่ย มีกำลังน้อยกว่าคุณและมันกลางเหมือนมันชั้นสี่แล้วซึ่งการใช้การขึ้นชั้นสี่เนี่ยมันต้องใช้ทรัพยากรหนึ่งพันสามใช่ไหมล่ะซึ่ง ซึ่งหน่วยมันจะน้อยกว่าอาคารและทำไมเราไม่บุกเลยล่ะเออเห็นว่ามันมีหน่วยน้อยใช่ไหมล่ะและเห็นกองกำลังเราเยอะขนาดนี้ทำไมเราไม่กำจัดมันได้เลยล่ะ ก็ตามนี้นะครับท่านผู้ชม บันไซแม่งเลยน้องมันไม่ใช่บันไซหรอกคือ กดดัน ค่อยค่อยเข้าไปค่อย ค่อยกำจัดศัตรูไปทีเรื่อยๆทีเรื่อยๆทีละทีละด้านทีละเออค่อยเข้าไปกำจัดศัตรูไม่ใช่แบบบุกไปทะลวงไปเลยนั่นแหละเป็นความคิดแย่คือต่อต้านนะ jungle นะมันต้องตั้งถึงจะโหด เพราะแต่ก็ถึงมันลดเกราะก็จริงแต่มันยิงเร็วกว่าและมันยิงได้สองนัดต่อหนึ่งครั้งก็ดีนะ โอเคก็ตามนี้นะครับก็ศัตรูก็ จี จี ครับ จี จี ชนะ ก็เป็นการต่อสู้ที่ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่แต่ก็แค่เป็นเคล็ดลับการเอาชนะไอ้พวกที่มันอะไรนะ ไอ้พวก ที่มันจะบุกเราด้วยทอร์เรนกับซูดแล้วก็วิธี ใช้ map สั้นใช้ map ที่มันสั้นๆให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไงอย่างไรนี่แหละโอเค ก็อาจจะเป็นโอเคนี่เป็นการต่อสู้ที่แบบ จะว่าไงดีศัตรูมันก็ โหดและอาคารมันก็ถึกมากคือจะถึกระดับไหนเนี่ยถามจริง แล้วก็ปล่อยให้แมมม็อบหน่วยเราจัดการไปศัตรูมันก็ถึกมากดูดูความถึกของมัน ผมเห็นแล้วผมแทบจะร้องไห้เลยทีเดียว <laughs> คือจะไม่ดีสหพันธ์นะ ผมไปวัดเทียบอาคารของฝ่ายสหพันธ์ต่อต้านมาแล้วสืบว่าสหพันธ์เนี่ย เลือดก็เยอะกว่าต่อต้านอีก ใช่ อาคารของมันถึกกว่าต่อต้านอีก อือฮึโอเค ก็เป็นอันชนะอย่างสวยงดงามจริงๆ ก็อาจจะเป็นในคลิปวันนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ก็ว่าถ้าท่านผู้ชมให้ผม stream ก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ เพราะว่าผมหาวิธี stream ก่อน หาวิธีเชื่อมทำให้สัญญาณเน็ตมันดีก่อนนะ โอเค มันก็ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ เจอกัน เย้